เมื่อผู้ชายพร้อมจะรักอีกครั้ง เขาจะรักอย่างไร และปกป้องความสัมพันธ์อย่างไร เป็นช่วงที่เขากลับมารักด้วยหัวใจที่สุกงอมผ่านทั้งแผล ความเข้าใจและการให้อภัย 1. เขาจะรักด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก ผู้ชายที่ผ่านการเติบโตทางใจจะไม่รักเพราะเหงา แต่รักเพราะเห็นคุณเป็นคนที่อยากสร้างอนาคตด้วย เขาจะไม่พูดแค่คำหวาน เขาจะลงมือทำ จากคำว่าคิดถึง เขาจะกลายเป็นฉันจะไปหานะ จากคำว่ารักนะ เขาจะกลายเป็นดูแลตัวเองด้วย ฉันเป็นห่วงจริงๆ ผู้ชายที่พร้อมจะรักอีกครั้ง จะรักด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด 2. เขาจะให้ความมั่นคงมากกว่าความตื่นเต้น เขาไม่ได้อยากให้ความรักเหมือนพลุที่สวยแต่จางเร็ว แต่เขาอยากให้มันเหมือนแสงเทียน อุ่นและสม่ำเสมอ เขาจะทำให้คุณรู้ว่า เขาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เขาจะไม่หาย ไม่หงุดหงิดง่ายและไม่ทำให้คุณต้องเดาใจ ผู้ชายที่รักจริง จะไม่ทำให้คุณสับสน เขาจะทำให้คุณมั่นใจในความรักของเขาแทน 3. เขาจะปกป้องหัวใจของคุณด้วยความเข้าใจ เขาเคยรู้แล้วว่าคำพูดหรือการกระทำเล็กๆ สามารถทำร้ายใจคนได้แค่ไหน ดังนั้นครั้งนี้เขาจะระวัง ไม่พูดเพราะอารมณ์ จะไม่ปล่อยให้คุณร้องไห้เพราะเขาโดยไม่จำเป็น เขาจะพยายามเรียนรู้ภาษาหัวใจของคุณ เพื่อรักให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ เขาไม่ใช่ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาจะเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดของความรักที่คุณต้องการที่สุด 4. เขาจะไม่หนีปัญหาแต่เลือกจับมือผ่านไปด้วยกัน เมื่อเกิดความไม่เข้าใจ เขาจะไม่หนีเงียบเหมือนเมื่อก่อน เขาจะพูดว่า เรามาคุยกันนะ ฉันไม่อยากให้เราห่างกันเพราะเรื่องนี้ เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า การรักษาความสัมพันธ์ไม่ใช่การหนีแต่คือการอยู่และซ่อมด้วยกัน ผู้ชายที่รักด้วยหัวใจโตแล้ว จะไม่ทิ้งคุณในวันที่ยากที่สุด เขาจะอยู่ข้างๆ แม้มันไม่ง่ายเลยก็ตาม 5. เขาจะให้อิสระและความไว้วางใจ เขาจะไม่คอยจับผิดหรือควบคุมคุณเหมือนตอนรักครั้งแรกๆ เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า ความรักไม่ใช่กรง แต่คือที่พักใจ เขาอยากให้คุณได้เติบโต ได้เป็นตัวของตัวเอง และจะเชื่อในความซื่อสัตย์ของคุณ โดยไม่ต้องตรวจสอบทุกอย่าง เขารู้แล้วว่า ความรักที่แท้คือการให้กันได้หายใจ ไม่ใช่การจับไว้แน่นจนเสียไปในที่สุด 6. เขาจะวางแผนชีวิตที่มีคุณอยู่ในนั้น เขาจะเริ่มพูดถึงอนาคตในแบบที่มีเราไม่ใช่ฉัน เขาจะเริ่มเก็บเงิน วางแผนงานหรือพูดถึงสิ่งที่อยากทำร่วมกัน เช่นบ้านเล็กๆ คาเฟ่ที่อยากเปิดหรือการท่องเที่ยวในฝัน เพราะในใจเขา คุณไม่ใช่แค่คนคุยแต่เป็นคนที่อยากอยู่ด้วยไปจนแก่ เมื่อผู้ชายพูดถึงอนาคตอย่างจริงใจ นั่นคือสัญญาณว่าเขาเห็นคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงๆ 7. เขาจะขอบคุณความเจ็บเก่า เพราะมันทำให้เจอคุณ เขาจะมองย้อนกลับไปโดยไม่มีความแค้นแต่รู้สึกขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยล้ม เคยเสียใจ เพราะนั่นทำให้เขาเข้าใจคุณค่าของรักที่แท้จริงมากขึ้น และรู้จักรักในแบบที่อ่อนโยนกว่าเดิม เขาจะพูดว่าถ้าไม่เคยผ่านเรื่องนั้นมา ฉันอาจไม่รู้ว่าคนแบบเธอมีค่าขนาดไหน 8. เขาจะรักในแบบผู้ใหญ่ที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายเขาจะรู้ว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่จะคงเดิมทุกวัน แต่คือการปรับใจให้เติบโตไปพร้อมกัน เขาจะไม่หนีเมื่อคุณเปลี่ยน แต่จะปรับตัวให้เข้าใจมากขึ้น เพราะเขาไม่ได้อยากแค่อยู่ด้วย เขาอยากโตไปด้วยกัน เมื่อผู้ชายพร้อมรักอีกครั้ง เขาจะไม่แค่พูดคำว่ารัก แต่จะทำให้คุณรู้สึกได้ทุกวัน ว่ารักนั้นมีจริง